หน้าผากสวยเติมตรงไหนบ้างนะคะ แต่ละคนไม่เหมือนกัน ผู้หญิงผู้ชายแตกต่างกัน แน่นอนเติมบริเวณหน้าผากนี่แหละค่ะ แต่ขึ้นอยู่กับว่าขมับคุณตอบไหมนะคะ ตรงหน้าผากส่วนล่างตอบ หรือหน้าผากส่วนบนตอบ จมูกโด่งไหม คางยื่นไหมนะคะ ความกว้างของหน้า ความกว้างของคาง ความกว้างของปาก จุดระหว่างตาดำสองข้างห่างกันแค่ไหน ทั้งหมดเนี้ยมันจะเป็นตัวที่หมอเอาไปประเมินหน้า เพื่อที่จะไปดีไซน์ว่าหน้าผากควรจะเติมตำแหน่งไหน มากน้อยแค่ไหน เพราะหน้าผากเราเต็มเลยใช่ไหมคะ เราจะเติมตรงไหนดีอะเติมตรงนี้เหรอ เติมตรงนี้เหรอ หรือเติมกระจายกระจาย แล้วกระจายจะต้องนูนเหน่งกว้างแค่ไหน ทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่หมอพูดมาทั้งหมด ดังนั้นอันนี้คือสิ่งสำคัญของการเติมหน้าผากคือการดีไซน์แบบองค์รวมโดยผู้เชี่ยวชาญที่จะทำให้ฉีดฟิลเลอร์แล้วสวย